สวัสดีครับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีๆที่มีฝากเพื่อน เอฟ ซี อย่างสม่ำเสมอ คลิปนี้นะพอดีมีเพื่อนๆ เอฟ ซี เนี่ยสอบถามผมเข้ามาว่าพี่ไอ พี่น้องคอกเดียวกันเนี่ย เมื่อเวลามันโตขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะผสมกันได้ไหม แล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วไก่ที่เพาะออกมาเนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่านะครับผมถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากนะครับคำถามนี้ถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากแล้วก็เดี๋ยวผมมา แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าการที่เราเอาพี่น้องคอกเดียวกันเนี่ยนะครับผมมาผสมกันแล้วผลมันจะเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้เนี่ยที่มีเพื่อนๆ เอฟ ซี ถามผมเข้ามาว่าพี่ คอกเดียวกันเนี่ยผสมกันได้หรือเปล่า นะครับแล้วมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไง ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอันดับแรกเนี่ยสามารถผสมกันได้นะครับซึ่งการทำแบบเนี้ย มันเป็นการผสมแบบ inbreed นะครับ inbreed หรือ inbreeding นะครับผสมแบบเลือดชิดนะครับแบบเหมือนกับพี่น้องคอกเดียวกันผสมกันเองนะเหมือนที่ผมเคย แนะนำเพื่อนๆไปนะครับในหลายๆคลิปว่า inbreed linebreed crossbreed คืออะไรนะครับก็ใครยังไม่ได้ฟังก็ค่อยกดไปดูนะครับในคลิปเก่าๆของผม แต่สำหรับคอกเดียวกันเนี่ยผสมกันเนี่ยมันจะเป็น inbreed นะครับเลือดชิดมากนะครับ มีผมเคย ผมมีเพื่อนอยู่ท่านหนึ่งนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าผมมีเพื่อนอยู่ท่านหนึ่ง ซึ่งเขาทำงานอยู่ที่ อิสราเอล นะครับเป็นคนไทยของเรานี่แหละเป็นเพื่อนผมเองเนี่ยทำงานที่อิสราเอล ที่อิสราเอลนะเพื่อนทราบไหมครับว่าก็มีการเล่นไก่เหมือนกันก็คนไทยนี่แหละที่ไปทำงานอยู่ที่นู่นเนี่ย เขาเอาไข่ไป นะครับเอาไข่ที่ แม่ไก่เนี่ย เขาฟักแล้วประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ดวัน หมายถึงว่าไข่ที่เขาไปเนี่ยหมายถึงว่าแม่ไก่เนี่ยเขาฟักฟักมาแล้วประมาณสิบหกวัน สิบห้าวัน สิบหกวัน สิบเจ็ดวันประมาณเนี้ยก็คืออีกไม่เกินประมาณ สองสาม วันเนี่ยลูกไก่จะออกมาเป็นตัวนะครับ เพื่อนผมเนี่ยอยู่อิสราเอลเนี่ยก็เลยทักมาบอกว่า เพื่อนเขาเนี่ยกำลังจะกลับไปที่อิสราเอล ให้ช่วย อ่าเอา เอาไข่ที่ฟักกำลังฟักอยู่เนี่ย ให้หน่อย เพราะว่าเขาจะเอาไปเลี้ยงที่อิสราเอล นะครับคนไทยที่อิสราเอลเนี่ยเขาเล่นไก่เหมือนกัน ทีนี้ ผมก็เลยให้เขาไปคอกหนึ่งเลยให้ไปทั้งหมดเลยนะครับประมาณประมาณสิบฟอง นะครับ พอเขาไปเนี่ยเพื่อนเขาไปถึงเนี่ยปุ๊บเขาก็ไปฟักอยู่ประมาณ ประมาณสามวันนะครับสองวันหรือสาม สามวันเนี่ยแหละก็ออกมาเป็นตัวได้ทั้งหมดห้าตัวนะครับมีตัวผู้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็เป็นตัวเมียสี่ตัว อ่าเป็นตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสี่ตัวแล้วทีนี้นะครับ มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องพี่น้องคอกเดียวกันก็เนี่ยแหละครับชุดไข่ที่ผมส่งให้เพื่อนเขาไปเนี่ยแหละ มันได้ อ่ะมันได้ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสี่ตัวถูกไหมพอทีนี้มันโตขึ้น ไอ้ลูกไก่พวกเนี้ย จากไข่มันก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นจนเป็นหนุ่มเป็นสาว อ่าจนเป็นหนุ่มเป็นสาวทีเนี้ยด้วยความที่ว่า อ่าเหตุการณ์มันบีบบังคับอ่ะหมายถึงว่าเขาโตเขาโตมาในฝูงเดียวกันอ่ะพอโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาก็ผสมกัน ก็คือหมายถึงว่าพี่น้องคอกเดียวกันเนี่ยมันดันผสมกันเลยนะครับแล้วทีนี้ผลมันออกเป็นยังไงนะครับ เพื่อนผมเนี่ยแจ้งมาว่า บางตัวเนี่ย แคระแกร็น นะครับบางตัวไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับนิ้วงอก็มีนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าไอการผสมแบบนี้มันเลือดชิดนะครับเลือดชิดมากๆซึ่งโอกาสที่ยีนด้อยยีนด้อยในตัวของไก่ในแต่ละตัวที่มันแสดงออกมาเนี่ยมันย่อมมีแสดงออกมาแน่นอนนะครับเพื่อนผมก็บอกบางตัวเนี่ยหลังค่อมผมเลยถามกันว่าเอ๊ะแล้วมันได้ตัวที่สมบูรณ์ไหมมันบอกว่ามีนะครับมีตัวที่สมบูรณ์ด้วย นะครับแต่ส่วนน้อยมากนะครับตัวผู้เนี่ยมันบอกว่า ได้ตัวผู้มา สามสี่ ตัวเนี่ยแต่ได้เล่นแค่ตัวเดียว นอกนั้นคือจะไม่ค่อยสมบูรณ์หลังค่อมนะครับไอตัวที่เก่งก็หลังค่อมนะครับเขาบอกว่าตัวที่เก่งก็หลังค่อมเหมือนกันนะฮะ เนี่ยแหละครับมันเป็นการผสมแบบ inbreed นะครับซึ่งการผสม inbreed เนี่ยก็อย่างที่ผมเคยบอกนะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีก็คือมันจะเก็บ สารตั้งต้นพันธุกรรมของมันเนี่ยซึ่งตัวไหนที่สมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยหน้าตาจะคล้ายพ่อคล้ายแม่กันทั้งนั้นนะครับตัวเมียก็จะเหมือนแม่กันเป๊ะๆเลยนะครับตัวผู้ก็จะออกคล้ายๆตัวพ่อพันธุ์ต้นเหล่าของเขาเลยนะครับ ส่วนถามว่ามีตัวที่เล่นได้ไหมมีแต่น้อย นะครับมีแต่น้อยซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมต้องบอกเพื่อนก่อนนะครับการผสมลักษณะแบบนี้ ในวงการไก่การพัฒนาสายพันธุ์ของเราเนี่ยเขาไม่ทำกัน นะครับเขาไม่ทำกัน เพราะว่าอะไรก็เพราะข้อเสียอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนมาเนี่ยแหละนะครับเขาถึงปัจจุบันเนี่ยเขาถึงไม่นิยมทำกันแบบนี้นะครับเขาจะนิยมทำไขว้ต่างเหล่า มากกว่านะครับอย่างสมมติเราเรายืนเหล่าของเราไว้นะครับสักระยะหนึ่งเราก็เอาเหล่าอื่นมาเติมนะครับมาเติมในส่วนที่เราขาดหายไปนะครับ เรายังมีจุดด้อยด้านไหนเราก็ไปเอาจุดเด่นของสายพันธุ์ของเหล่านั้นๆเนี่ยมาเติมของเรานะครับเพื่อพัฒนามันดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการเอาผสมข้อเดียวกันเนี่ยถ้าไม่จำเป็นน่ะอย่าทำนะครับแต่เพื่อนผมที่เขาทำแบบนั้นเพราะว่าเขาจำเป็นเพราะว่าไก่เขาไม่มีไก่เขามีน้อยเขาเลยจำเป็นต้องทำแบบนั้น นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำก็ลองคิดให้ดีๆนะครับส่วนตัวผมนั้นผมไม่ได้ทำแล้วนะครับการผสมแบบพ่อเดียวกันนะฮะมันเสียเวลานะครับเพราะว่าเราไปเอาพ่อพันธุ์ ดีๆที่อื่นเนี่ยมาเข้าจะดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับน้องๆท่านไหนที่ถามมาคงจะได้คำตอบนะครับอ่าได้คำตอบแล้วก็ลองพิจารณาเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ